วันนี้พามาดูบ้านชั้นเดียวสไตล์โมเดิร์นลอฟท์พร้อมกับดาดฟ้าชมวิว มาในงบหลักแสนเท่านั้นเอง ท่านผู้ชมมาลองทายกันนะคะว่าบ้านหลังนี้กี่แสน มีราคาพร้อมแบบบ้านเฉลยในคลิปค่ะ
Every single day, I'm gonna make.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเข้าสู่รายการไอเดียบ้านค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เช่นเคยกลับมาพบกับไอเดียบ้าน เราก็จะมีไอเดียดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ พิเศษเลยค่ะ เรามากับบ้านสไตล์โมเดิร์นลอฟท์นะคะ เอาใจคนรักลอฟท์สุดๆเลย และแถมพิเศษไปกว่านั้นนะคะ บ้านหลังนี้มีดาดฟ้าสำหรับชมวิวด้วยค่ะ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ที่ไหนและราคาเท่าไหร่ อย่ารอช้าเลยนะคะ ไปติดตามรับชมรีวิวนี้กันเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะท่านผู้ชมเป็นบ้านชั้นเดียวสไตล์โมเดิร์นลอฟท์ค่ะ ลักษณะบ้านนะคะออกแบบเป็นหลังคาทรงเพิงหมาแหงนนะคะทรงยอดนิยมเลย ส่วนขนาดตัวบ้านนะคะจะอยู่ที่หกคูณเจ็ดเมตรนะคะ และในตัวบ้านเนี่ยก็จะมีการยกพื้นขึ้นสูงประมาณ ห้าสิบ เซน ผนังเนี่ยจะเป็นผนังกระจกนะคะ แล้วก็ผสมผสานกับปูนเปลือย ลงตัวสวยงามมากๆเลย และในส่วนของฟังก์ชันภายในนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว แล้วก็จะมีโซนห้องโถงสำหรับพักผ่อนด้วยนะคะ ที่พิเศษไปกว่านั้นเลยนะคะ
คะ
มาพร้อมกับดาดฟ้าพักผ่อนชมวิวแบบกว้างๆเลยค่ะ และสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ พิกัดอยู่ที่อำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีค่ะและสำหรับความพิเศษของบ้านหลังนี้นะคะ
ค่ะ
ถ้ามองจากภายนอกเนี่ยจะดูเหมือนบ้านสองชั้นนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วชั้นสองเนี่ยจะเป็นชั้นดาดฟ้าที่เป็นโล่งๆนะคะท่านผู้ชมและในส่วนของชั้นล่างนะคะ
อืม
ก็จะมีพื้นที่จัดสรรไว้เหมาะสมเลยนะคะ แยกเป็นสัดส่วนระหว่างห้องครัวห้องโถงแล้วก็ห้องนอนค่ะ และตัวบ้านนะคะจะมีการยกสเต็ปไล่พื้นขึ้นนะคะทำให้ดูมีมิติแล้วก็มีสไตล์เป็นของตัวเองมากๆเลยค่ะ
ค่ะ คะ
ในส่วนของโครงสร้างตัวบ้านนะคะ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นปูนนะคะท่านผู้ชมค่ะ และในส่วนของด้านบนเนี่ยจะเป็นโครงเหล็กค่ะ ถ้าดูจากทรงตัวบ้านแล้วก็พื้นที่โดยรอบเนี่ยก็สามารถต่อเติมออกมาได้อีกนะคะ และสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ใช้งบประมาณในการก่อสร้างอยู่ที่ ห้าแสน บาทค่ะ และในส่วนของค่าแรงช่างทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในบ้านกันบ้างดีกว่านะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ทั้งพื้นและก็เพดานเนี่ยจะใช้เป็นโทนสีขาวนะคะ เพื่อทำให้บ้านเนี่ยดูกว้างแล้วก็สว่างขึ้น และในบริเวณผนังบ้านนะคะ ก็ไม่ทิ้งสไตล์ลอฟค่ะทุกคนค่ะ จัดเป็นสไตล์ผนังอิฐแล้วก็ผสมลอฟนะคะ ใช้สลับกันไปค่ะ ทำให้บ้านหลังนี้นะคะ ดูมีมิติแล้วก็ดูมีสไตล์เป็นของตัวเองมากๆเลยค่ะ ในส่วนของโทนสีภายในที่เลือกใช้นะคะ
ค่ะ
จะเลือกใช้เป็นโทนสีดำขาวค่ะทุกคน หน้าต่างและประตูหรือแม้แต่ห้องครัวนะคะ ก็เลือกใช้เป็นสีดำแล้วก็สีขาวทั้งหมดเลยค่ะ เรียกว่าเก็บรายละเอียดความลอฟไว้เต็มๆเลยนะคะเนี่ย และนี่ก็คือแบบบ้านคร่าวๆนะคะ ก่อนที่จะนำไปสร้างจริงค่ะ ในตัวแบบนะคะ เราจะเห็นได้จากชั้นหนึ่งเชื่อมไปถึงชั้นสองนะคะ จะเป็นทางเดินบันไดค่ะ บ้านสไตล์นี้ก็ดูสวยแล้วก็คลาสสิกไปอีกแบบนะคะ สรุปฟังก์ชันของบ้านหลังนี้นะคะ ขนาดบ้านจะอยู่ที่หกคูณเจ็ดเมตรค่ะ ตัวบ้านยกสูงขึ้น ห้าสิบ เซนนะคะ ฟังก์ชันภายในบ้านนะคะ จะประกอบไปด้วย หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว แล้วก็จะมีพื้นที่ห้องโถงใหญ่สำหรับพักผ่อนแล้วก็รับแขกค่ะ และก็เพิ่มเติมพื้นที่พิเศษมาอีกหนึ่งนะคะ ก็คือดาดฟ้าสำหรับชมวิวกว้างๆค่ะ งบประมาณในการก่อสร้าง ห้าแสน บาทนะคะ ค่าแรงช่างอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทค่ะทุกคนผลงานการก่อสร้างโดยคุณมนตรีนะคะ
และ
สำหรับบ้านหลังนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยค่ะ และก็จบไปแล้วนะคะท่านผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงสามารถพูดคุยกันคอมเมนต์กันใต้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ หวังว่าข้อมูลของบ้านหลังนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะราคาที่ไอเดียบ้านได้พูดถึงไปนะคะ
และ
ก็เป็นราคาก่อสร้างจริงจากเจ้าของบ้านตัวจริงเท่านั้นนะคะ ในส่วนของราคาที่ถ้าจะนำแบบนี้ไปสร้างอาจจะไม่เท่ากันนะคะ ขึ้นอยู่กับการเลือกใช้วัสดุในการก่อสร้าง ค่าแรงค่าช่างของแต่ละพื้นที่ด้วยค่ะ และไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะไอเดียบ้านก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่มีฝันอยากจะมีบ้านทุกๆคนนะคะ สักวันหนึ่งจะต้องเป็นของเราสู้ๆค่ะ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอเดียบ้านด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่กดติดตามแล้วค่ะ และสามารถติดตามไอเดียบ้านได้อีก สอง ช่องทางนะคะ นั่นก็คือทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็ทาง ไลน์ Official นะคะ เดี๋ยวไอเดียบ้านจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างของตัวคลิปค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะไอเดียบ้านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ